ทุกคนคงไม่ได้นะโยม ในวันที่เราล้มลุกคลุกคลานย่ำแย่ มีเพื่อนแท้สักคนหนึ่ง ก็ดีนะ คนที่เรารู้จักเนี่ยมีมากมายเยอะแยะ แต่ในวันที่เราเอาตัวไม่รอดจริงๆ มันจะมีอยู่คนหนึ่ง หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกนิดหน่อย แต่มีอยู่ แต่จำนวนมากทีเดียว ที่อาจจะจัดอยู่ในกลุ่มของคนที่เรารู้จัก แต่จะมีอยู่คนหนึ่งจริงๆ กลุ่มหนึ่งจริงๆ ที่เราจะใช้คำว่า เขายอมเจ็บ ยอมทุกข์ ยอมลำบาก หรืออาจจะถึงกับยอมตายแทนเราก็ได้ รักเพื่อนคนนั้นไว้ให้ดีนะโยม รักเพื่อนกลุ่มนั้นไว้ให้ดีๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่ากัลยาณมิตรเนี่ยเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ เมื่อเรามีเพื่อนดี และสิ่งดีที่เราให้เพื่อน มันเป็นการแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งประเมินค่าไม่ได้จริงๆ คนที่ให้ใจกันได้ หายาก แต่ก็มีอยู่ หาให้พบและคบกันให้นานๆนะโยม